บรรยากาศท้องทุ่งนาเขียวขจีกับ หลังแปลงมีลำรางน้ำใสๆแบบนี้ มีบ้านพักตากอากาศ หลังน้อยๆคอยนางอยู่ที่นี่ วังกระโจมโมเดล สวยงามตามท้องเรื่อง พบกับเราได้เลย นี่เป็นบ้านตัวอย่างนะครับ ในบนพื้นที่ สองร้อย ตารางวา กว้าง ยี่สิบ ลึก สี่สิบ สวยงามตามท้องเรื่อง ท่านใดอยากได้อยากมีแบบนี้ บรรยากาศเขียวขจีสดใส สดชื่น หลีกหนีโควิด หลีกหนี พี เอ็ม สองจุดห้า มาอยู่ที่วังกระโจมโมเดล ตำบลวังกระโจม อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เพียง ยี่สิบ แปลง ณ วันนี้ว่างเพียง สิบสาม แปลงแล้วครับ ราคาเดียวเท่านั้น สนใจทักมา inbox มาครับรุ่งครับ จัดให้ สองร้อย ตารางวา ยี่สิบคูณสี่สิบ เมตร หลังแปลงทุกแปลงจะติดตำรางติด คลองไส้ไก่แบบนี้ ทุกแปลงนะครับ น้ำใช้ตลอดปี สนใจทักมา inbox มาจ้า ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หก ยังพอมีเวลา สวยงามมาก ด้านหน้าติดถนนกว้าง เก้า เมตรเลยนะครับ น้ำไฟต่อขยายไม่ยากแล้ว รุ่งครับจัดให้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ